อันนี้สองคนก็จะมีแอนของเราสองคนก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ได้
เฮ้ย
<laughs> ไม่
ยังเหนียวแน่นเหนียวแน่นอยู่กับเจียน่า
แอนได้ลองใช้แล้ว
แต่โดนมาแล้วนะโดน
เอ้ย
มาแล้วโดนแรงด้วย
โดนป้ายยาไปเรียบร้อยแล้ว
โดนแรงด้วยโดนงานใหญ่ด้วย
โอ้โหสองตัวเลยใช่ไหม
อืม
ไปจับแล้วเป็นไงมั่งอย่าเพิ่งถามสองคนนั่นเลยแอนจับไปแล้วเป็นยังไงมั่ง
ในฐานะที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกล้องเนาะแต่คือ
อ่า
ได้เอามาใช้จริงๆงานหนึ่งวันนั้นพี่เอ๋ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ได้ลองใช่ไหม
<laughs> ทั้งวันเลย
<laughs>
คือไปถ่ายด้วยกันตอนนั้นวันนั้นไปถ่ายเต้น cover
อืม
ผมเอาขึ้น
อ่า
gimbal ไว้ <coughs> คือมันขึ้นได้น้ำหนักมันโอเคกับเลนส์ที่ไม่หนักมากอะไรเงี้ยโอ้แบบโอ้โหแบบ
อืม
คือผมไม่ได้จับด้วยมือนะเพราะผมขึ้น gimbal แล้วอันนึงที่รู้สึกว่าผมพอถ่ายเสร็จเอามาทำไม่มีพลาดเลยอ่ะต้องใช้คำนี้นะไม่มีโฟกัสพลาดเลย
อ่า อืม
ยอมรับมันจริงๆยอมรับจริงๆว่าแบบโฟกัสโหดมากโคตรโหดจะมีช็อต่ที่พลาดคือแค่ว่ากรณีที่
แต
ลืมบันทึก
pattern การเต้นอ่ะคือ <laughs> ลืม record อันนี้มีเดี๋ยวนั้นช่างมันก่อนคือ pattern การเต้นเนี่ยมันจะมีคนที่อยู่ตรงกลาง แล้วคราวนี้พอเขา
อ่า
อืม
move คือมันมีหลายคนในทีมเต้นใช่ไหมแล้วมันจะมี
อ่า
อืม
pattern นึงที่เขาเรียงเป็นแถว
อืม
ปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนที่อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยเขาหลบออกข้าง
อ่า
โฟกัสอ่ะมันตามมาจับที่คนที่หลบออกข้าง ตรงนี้
อืม
เอา
คนที่อยู่ตรงกลางก็เลยเบลอไปเพราะว่ากล้องมันตามจากคนที่เคยอยู่ center แล้วก็เคลื่อนมาอยู่ตรงนี้
อ่าคือมันจิกหน้าคนเดิมอยู่อ่ะ
แล้วคนที่ ใช่ใช่ใช่แล้วยิ่งกล้องเรา
อืม
move เข้าอะไรเงี้ยยิ่งเราเคลื่อนไงโฟกัสมันก็เลยยังอยู่ที่คนเนี้ยจนกว่าคนเนี้ยจะหลุดเฟรมออกไป
อืม
ถ้าเกิดเราไม่ได้สั่งให้มันไปโฟกัสที่ใหม่แปลว่าแบบโอ้โหแบบเกาะโคตรแน่นอะโฟกัส
แล้ว
อันนี้ผมไม่ถือว่าพลาดนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นถือว่าผมถือว่า
เออ
User
เป็น user เอง
อืม
อืม
ที่เราไม่ได้ไปสั่งให้มันเปลี่ยนจุดโฟกัส
User error
แล้วแอนได้ลอง
อืม
ฉากที่แบบ เต้นแล้วมีหมุนหมุนตัวแบบหน้าหายไปไหมคือผมอ่ะเอาลองเอาไปถ่ายแต่ว่าอันนั้นคือสภาพแสงมืดนะดัน ISO ไป 12,800 แล้วก็คือแบบเป็นเหมือนเป็นดิสโก้อะครับก็คือเป็นเต้นใน
อืม
อืม
เรือ
มืดๆเลยอืม
ก็คือจะมี มืดๆเลยมีฉากที่เต้นก็คือหน้าเข้าตลอดถ้าเกิดหันหน้าเข้ากล้องแต่จะมีจังหวะที่แบบหมุนปุ๊บ
อ๋อ
เหมือนเขาหมุนตัวเนี่ยพอหมุนตัวปุ๊บ
เห็นข้างหลัง
โฟกัสหลุดละจะมีหลุดบ้างแล้วด้วยความที่จำนวนคนมันเยอะจำนวนคนมันเยอะมันจะวิ่งไปเข้าโฟกัสคน
อ๋อ
ที่อื่น
อื่นแทน อ่า
อืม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 
อืม
ก็มีประมาณ
อืมอืม
เอา
นั้น
ถ้าลักษณะอย่างนี้มันจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ
แก้ปัญหาเหมือนไอ้นี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าต้องไปลองมันจะคล้ายๆกับทุกกล้องเหมือนกับถ้าเป็นแบบนี้อาจจะต้อง
อืม
test นิดนึงแล้วก็ไอ้ตรงที่เขา set response กับ sensitive อะครับ
อืมอ๋อครับ
ไอ้ที่แบบ คงที่อยู่นานกับแบบผ่านไปเร็วแล้วยังคงอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแก้ตรงนี้ได้เฉพาะบางช็อตเนาะเฉพาะบางช็อต
อืมอืม ครับผม
response กับ sensitive
อืม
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 อืมแต่อันนึงที่ผมรู้สึกนะจากการถ่ายเนี่ยก็คือว่า มันไม่เหมือนโฟกัสรุ่นก่อนๆที่เราเคยเจอในแง่ที่ว่ามันจะวิ่งโฟกัสมันจะวิ่งแบบวิ่งไปสุดฟืดแล้ววิ่งกลับมาหา object แบบเนี้ยคือ
อืม
มันเหมือน AI มันอ่านแล้วมันวิ่งไปหาจุดที่มันต้องการเลยโดยที่มันไม่ได้วิ่ง
เออมันจะไม่ขึ้นลง
ไล่เฟรมใช่ใช่ใช่ผมไม่รู้จะเรียกว่าเออใช่มันไม่วืดวาดคือแบบเหมือนกับพอมันจับเทปปุ๊บมันปุ๊บไปที่หนึ่งเลยโดยที่ไม่ได้วิ่งไปที่
ไม่วืดวาดใช่
background ก่อนเลยซึ่งมันทำให้การ
อืม
shift จุดโฟกัสมันอะเร็วมากเร็วมากถ้าแสงโอเคโอเคหน่อยเนี่ยผมว่าไม่เกินวิหนึ่งอะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิด
เร็วมากจริงเร็ว
อืม
ในกรณีเปิดมาแล้วแบบด้านหลังอ่ะเห็นแต่หัว
มากจริง
ผมลองละ โฟกัสมันจะไปแปะอยู่ที่แถวหัวแถวผมอ่ะแล้วพอแบบหันหน้ากลับมาปุ๊บมันก็จะมาจิกตาต่อทันทีได้เลยอ่ะ
อืม มันจะจิกเข้าตาเลยใช่
ใช่
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ก็คือ
ใช่
เกิดถ่ายแบบคนเดียวนะไม่มีปัญหาเลยเรื่องที่แบบ
อ่าถูกถูก
หันหน้าหนี อืมครับ
อืม
วีถือไมค์ใกล้ๆปากหน่อยเสียงเบา
อันนี้ไม่ได้ยินอีกเหรอ
มัน
อัน
ไม่ได้ยิน
เบาลง
นี้นะโอเคละ
ไม่ได้ยินเสียงเบามันเบา
มันเบาลงเออต้องถือใกล้ๆอย่างงี้
สงสัยผมต้องทำอย่างนี้ตลอด อย่างนี้จะดีใช่ปะ
<laughs> เป็นโอเปอเรเตอร์ไป
เออ
<laughs> แปลกไปวันนี้ทำไม
เหมือน AI ตอนนี้มันจับโครงหน้าแต่ว่าผมไม่แน่ใจเนาะมันมีอีกอันนึงอะครับเหมือนที่เคยได้ยินมาของ S3 เนี่ยก็คือ Object Tracking อะครับที่มัน track ตาม Object แล้วไอ้นี่อีกอันหนึ่งที่นอกเหนือจาก Face นอกเหนือจาก Eye มันจะมี Object Tracking อะครับไอ้ที่สี่เหลี่ยมเล็ก2อันอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็
ครับ
อืม
น่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันกับระบบโฟกัสใหม่ๆของทางฝั่งโซนี่อะครับ
เอาแล้วแอนทำปัญหาไอ้ตรงที่แอนแบบว่าโฟกัสมันหลุดไปตัวที่เป็น main หลักมันหายไปเนี่ยแล้วมันไปเบลอข้างหลังเนี่ย
อืม
คือแอนมีตัวมีกล้องสำรองหรือเปล่าตอนที่ถ่ายอ่ะคือมี หรือว่ามีถ่ายช็อตอื่นเพิ่มไหมหรือว่ายังไงถ่ายซ่อมถ่ายอะไรไหม
คือ ก็อันนี้มาเราข้ามมาพูดถึงเรื่องการทำงานเนาะคือถ่าย cover dance อ่ะมันไม่ได้ถ่ายครั้งเดียวจบไงมันถ่ายเสร็จปุ๊บมันมีถ่ายมาเพื่อ
อืม
insert ถ่ายมุมเพิ่มถ่ายมันก็คือแปลว่าในหนึ่งจังหวะเนี่ยเราจะมี
อืม
มุมให้เลือกหลายมุมอยู่ละ มีถ่ายกล้องหน้ามีถ่ายกล้อง close up มีถ่ายกล้องกว้างที่อยู่ด้านข้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็แก้ปัญหาด้วยการผมไป insert ด้วยไฟล์อื่นแทนได้
อืมอืม
อืมอืม
หรือต่อให้ เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้แย่มากมันไม่ได้แย่มากในแง่ที่ว่า ถ้าถามว่ามันมีมุมนี้มันดีที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่ คืออย่างน้อยมันไม่ใช่แบบเบลอไปทั้งภาพแล้วใช้งานไม่ได้เพราะคนข้างหน้าก็ยังชัดคนข้างหลังก็ชัดน้อยลงเฉย
อืม
อืม
ๆมันไม่ได้
อืม
อืม
เอาจนถึงขนาดใช้การไม่ได้ขนาดนั้นแต่วันก่อนเนี่ยผมเล่าต่อแล้วกันแต่วันก่อนที่ถ่ายเนี่ยคือไม่ได้ใช้
ได้ได้ได้
GH5 เลย ถ่าย
อื
GH3
ม
แล้ว คือใช้ A7S III ในการร่อน เพราะถ่าย cover เนาะ
อ่า
อืม
ในการร่อนแล้วก็มีใช้ กล้อง Blackmagic 6K ตั้งเป็นกล้องที่แบบเอาไว้เก็บ
โอเค
center เก็บภาพกว้าง
อืม
คราวนี้พอเวลามาตัดต่อเนี่ยมันก็ต้องเอามาตัดต่อจาก2กล้องเนี่ยรวมกัน คือผมอะเคยมีฝันร้ายจากการเอา GH5 ไปตัดต่อรวมกับ 6K แล้วแบบไม่ตัด ทำสีให้ใกล้กันยากมาก
อื
ผมตัดเป็นอาทิตย์อะ
อืม
ม
จานผมมานั่งแก้สี
โอ้โห
ใช่ฮะ
จริงๆแก้ยากมาก
ใช่ครับ
แล้วมันถ่าย50 เฟรม8
อืม
ใช่ครับ
บิตด้วยไง GH5 พอมันถ่าย50เฟรม8บิตเอามาใส่กับกล้องที่มัน กี่บิตนะอาจารย์14หรือ16บิตนะ Blackmagic 6K อ่ะ 16มั้ง16บิตมั้ง
โอเค 12
โอ้
สีนะที่ได้ผมจำไม่ได้แต่คือสีมันเยอะไง
ของ นั่นแหละครับ
คือพอสีมันเยอะปุ๊บเนี่ย8บิตเอาไปรวมกับ12บิตเนี่ยแบบ
อืม
ไม่อยู่ครับ
โอ้โหแบบ
เกลี่ยยากครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เรื่องเลย
เกลี่ยยาก
มากเหนื่อยมากทำเป็นอาทิตย์อ่ะแต่พอคราวนี้เนี่ย S3 เนี่ย10บิต เอามารวมกับ Blackmagic เนี่ย วันเดียวเสร็จ สีนะ
อืม
อ๋อ
เรื่องสีนะวันเดียวเสร็จคือแบบ
อืม
อืม
โอ้โหเก็บง่ายเก็บง่ายจริง แล้วก็เหมือนกันโดน Blackmagic ป้ายยาไปในตัวว่าแบบโอ้
อืม
<laughs> ทำงานยากจริงๆ
เอาแล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไร
เอาแล้ว
ต้องเลือกกันละ
เราพัก Blackmagic เอาไว้แต่ไซส์10บิตของ A7S III เนี่ย คือสีดีมากเดี๋ยวสีเดี๋ยวให้วีเสริมได้เพราะว่า
อืม
อืมอืมอืม
เอาไปรวมกับสามารถ
มีตัวอย่าง วันนี้
เอาไปเทียบเคียงกับ
อืม
Blackmagic 6K ได้แบบนี้แต่ว่าพอถึงเวลามาเรามาแก้สีเรามาสมมติเรามาเขาเรียกว่า liquify เพื่อแก้เฉพาะสีเฉพาะอะไรเนี่ยอ่ะโอเคอ
อืมอืม
อืม
ันนี้ Blackmagic ยังทำได้ดีกว่าในเรื่อง
อืม
อืมอืม
ของความละเอียดของสีการไล่โทนของสีเนี่ยอ่ะ12บิตยังไงก็ดีกว่าแหละ
ดีกว่าดีกว่าใช่ครับดีกว่า
ใช่ใช่แต่ว่า
แล้วเป็นรอด้วยเป็นรอด้วยเนื้อมันแน่นกว่า
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่าพอเอามารวมกันแล้วเนี่ย มันรวมกันได้ง่ายมันใกล้เคียงกันอ่ะคุณภาพมันใกล้เคียงกันใช้คำนี้
อืม
อื
เดี๋ยวถามอาจารย์วัดนิดหนึ่งถ้าไปถ่ายแบบ
ม
dancing แบบ แอนแบบเนี้ยมันจำเป็นไหมว่าจะต้องใช้กล้องแบบ ยี่ห้อเดียวกันเพื่อจะมาแบบเวลาหลัง process แล้วเนี่ยเหมือนกับว่ามี Camera 1 Camera 2อันเนี้ยเรามา insert แล้วมันจำเป็นไหมต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันต้อง set up เหมือนกันอาจารย์แล้วเวลา insert เนี่ยมันจะมีปัญหาไหมครับ
คือ setup เหมือนกันยากอะครับแต่ว่ามันจะอยู่คือยิ่งหลายกล้องอะแอนยิ่งเหนื่อยอะครับ
อืมจริง
คือเวลามาตัดต้องมาเกลี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตาม
คือหลายแบรนด์ยิ่ง
ถูก
คือให้เอาเงี้ยถ้าเป็นงานเหมือนคุยกับแอนอะคือให้เขาเต้นหลาย take แล้วเรากล้องเดียวอะเราเหนื่อยน้อย
อืม
อ๋อ
<laughs> หลาย take กล้องเดียวเราเหนื่อย
เหนื่อยโพส
เขาเหนื่อยใช่ไหม
น้อย
ตอนโพส
อาจารย์หรือเขาเหนื่อย
ให้เขาเหนื่อยไป
เขาเหนื่อยน้อยแต่เราอะเหนื่อย
เออ
ให้เขา reshoot ไป
คือคนเต้นอะเหนื่อยแต่เราอะเหนื่อยน้อยตอนโพสเพราะกล้องตัวเดียวเลนส์ตัวเดียวอะไรเงี้ยทำสี
อ๋อ
อ่า
แบบแค่ expose นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เหมือนของแอนอะก็คือเพื่อลดให้ทำงานง่ายขึ้นก็คือใช้
ใช่ใช่
Blackmagic เป็นกล้องกว้างแล้วที่เหลือก็ตัดสลับด้วยกล้องตัวเดียวผมว่าถ้าแค่นี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมีกล้องตัวที่3ก็มาอีกตัวเนี่ยแอนจะเริ่มเหนื่อยอะผมว่าเหนื่อยเลยแหละ
อืม
เดิมครั้งก่อนแค่เจอ
อืม
GS5 กับ 6K มาเทียบกันเนี่ยอันนี้ก็เหนื่อยแล้วอาจารย์
เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
อืม
ใช่ใช่เพราะ8บิตขึ้นมาพยายามให้สีมันใกล้เคียงกับ12บิตเนี่ยทำได้ยากมาก
ก็ยากอืม
ยากครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วผมตอนที่ผมทำงานเขาก่อนเนี่ยก็มีไปปรึกษาอาจารย์วัดด้วยนะตอนนั้นอ่ะแล้วก็ปรึกษาอาจารย์จินด้วยเรื่องสีอะไรเงี้ยอาจารย์จินก็บอกว่าเนี่ย
อืม
นี่ไงเหตุผลที่เวลาถ่ายหนังเขาใช้กล้อง แบรนด์เดียวใช้ตัวเดียว
อืม
ถ้าใช้ ARRI ก็
อืม
ARRI ทั้งเซ็ต
แล้วแต่วัตถุประสงค์ใช่
ใช้ RED ก็ RED ทั้งเซตอะไรอย่างนี้ ใช่ครับตอนโพสมันก็จะง่าย
อืม
อืม
จะได้ไม่เหนื่อยมาก
ใช่ใช่
ไม่เหนื่อยมากไม่เหนื่อยมาก <laughs> ไม่ทำเองไม่รู้นะเรื่อง
<laughs> แต่หลักๆหลักๆเลยเนี่ยที่ถ่ายมาเนี่ย
อืม
ประทับใจคือเรื่องโฟกัสกับเรื่องเนื้อไฟล์เนื้อไฟล์ดีเนื้อไฟล์ดีจริง
อืม
ถามสองคนดีกว่าสองคนนี้เริ่ม
ๆเออถามเจ้าของก็ดีกว่า
ได้กล้องมาเมื่อไหร่เนี่ยสองคน
อืม
<laughs>
เนี้ยต้องถามหน่อยนิดนึง เอาเลยเออ้อยก่อนเออ้อยก่อน
นะ
ได้คนแรก
ว่า
เออ้อย
ของประเทศไทยเลยปะพี่เอ๋
เนี่ย
<laughs> ตอนแรก
คิดว่ามี
คือ
ของประเทศ
อะไรใหม่มั่งอ่ะอืม
เอาจริงๆตัวเนี้ยเอาไปใช้เนี่ยคือยังไม่ได้เอาลองออกมาเกรดสีอย่างจริงจังเพราะว่า ได้มาเสร็จปุ๊บไปต่างจังหวัดถูกปะแล้วกลับมาเสร็จปุ๊บก็แบบไม่สบายไปทั้งอาทิตย์
อืม
เออ
อืม
ก็เลยส่วนใหญ่ที่ได้ลองก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องโฟกัสกับเรื่อง กันสั่นของตัวกล้อง
อืม
นะครับแต่ทีนี้อย่างแรกก่อนไอ้ตัวกล้องเนี่ย การจับเนี่ยถนัดขึ้นถ้าเทียบกับรุ่นซีรีส์เก่าตัวนี้มันจะกว้างขึ้นตรงนี้กว้างขึ้นน่าจะ
อืม
ใกล้เคียงกับตัว R4 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืมอืม
เพราะ R4 เขาบอกว่าจับง่ายเหมือนกันแล้วก็จอ flip แล้ว flip สักที
โอ้ย
ก็ใช้งานง่ายขึ้นใช้งานง่ายขึ้น
<laughs>
รุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรก
เวลาแบบ อาจจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกขึ้นเยอะ
มันดีจริงๆจอฟิปนี่ดีจริงๆ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นก็
ชีวิตเปลี่ยน
ชอบไป ก็ทำงานหลายอย่างได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ที่ได้ลองก็คือเรื่องกันสั่นนะครับ
อืม
กันสั่นของตัวเนี้ยมันให้มาสอง เรียกว่าให้มา3โหมดละกันก็คืออันแรกก็คือปิดกันสั่นไปเลยแล้วก็เปิดกันสั่นปกติแล้วก็เปิดแบบ
อืม
Active
อืม
นี่ไอ้คำ
อืม
ว่า Active เนี่ยคือกล้องตัวเนี้ยตัว S3 เนี่ย มันจะมีข้อมูลตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่า gyroscope เป็นการวัดการเคลื่อนไหวของเซ็นเซอร์ว่ามีการเคลื่อนแบบไหนคว่ำหน้าขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
อืม
การสั่นแบบ Active เนี่ยมันจะเอาไอ้ข้อมูลตัวเนี้ยมาปรับเพิ่มแล้วก็เป็นเหมือนเป็นไลฟ์เลยอ่ะก็คือแก้กันสั่นณเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
ถามว่าถ้าใช้งานทั่วไปแบบเรายืนเฉยๆเราโยกไปโยกมา
อืม
เปิด Active เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคหรือเราใช้วิธีแบบเดินเดินแบบย่องๆก็ถือว่า
อืม
อืม
แก้เรื่องกันสั่นได้ค่อนข้างดี อ่าฮะ
อืม
แต่ถ้าจะถึงกับเดินแบบเร็วๆหรือวิ่งอย่างเงี้ย ไอ้ตัว Active ก็ยังเอาอาจจะยังเอาไม่อยู่เท่าไหร่ อ่าฮะ
อืม
แต่ทีเนี้ย
อืม
มันก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือที่บอกว่าตัว gyro เนี่ยเราปิดหมดกันสั่นไปเลย ปิดไปให้หมดแล้วให้กล้องมันเก็บไอ้เรื่อง
อืม
gyroscope มาว่า มันมีการสั่นไหวยังไงของกล้องเราก็ไปเปิดด้วยโปรแกรมของ Sony อะครับ เป็นตัวCatalyst
อืม
Browse
คาตาลิส
ซึ่งมันจะมีข้อมูลตัวนี้ออกมาให้แล้วให้ตัวโปรแกรมอ่ะมันจัดการเรื่องกันสั่นให้โหเนียนกริบมาก
Catalyst Browse ใช่
กริบแบบกริบจริงๆคือขนาดผมลองวิ่งแบบแม่งกริบมากเลยอะแต่โอเคมันก็จะแลกมากับการที่
จริง โดน crop นะ
มันจะถูก crop ลงไป
crop
อืม
นะฮะ
crop นิดหนึ่ง
ซึ่งถ้าเอาไปขึ้นเครนเอาไปขึ้นตัว stabilize อีกทีหนึ่งไอ้การสั่นก็จะยิ่งลดลงฉะนั้นพอเอาเข้า gyro อีกแม่งก็จะแทบจะไม่เหลือการสั่นอะไรเลยแล้วก็โดน crop น้อยมากอ่าฮะ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆก็ ส่วนตัวของผมนะก็ถือว่าตอบโจทย์ในแง่ของ ผมไปเที่ยวไงเวลาผมไปเที่ยวผมอาจจะไม่ได้พกอะไรไปเยอะอะ คืออย่างน้อยไอ้ข้อมูล gyro ตัวเนี้ยเอามาแก้เรื่องการสั่นแล้วทำให้สามารถเราเดินถ่ายได้อะไรได้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
อืม
ประมาณนั้นภาพล้มไหม
อืม
ตักถาม ก็ล้มถ้าวิ่งแล้วเราเปิดเป็น active อะก็ยังมีล้มอยู่อ่าฮะแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าใช้ gyro แล้วแทบจะไม่ล้มเลย เท่าที่ผมลองดูแต่ว่า
อืม
อืม
ถ้าวิ่งแบบ
อืม
รุนแรงมากไปนิดนึงอย่างเงี้ยมันอาจจะ
อืม
crop ไป 20-30% นะซึ่งผมว่าบางทีมันก็เยอะไปหน่อย เราก็อาจจะต้องฝึกการวิ่งอ่ะ
อืม
ฝึกการวิ่ง
วิ่งยังไงให้แบบ ถูกไงวิ่งถือกล้องยังไงวิ่งยังไงให้มันสั่นน้อยที่สุดอะครับ อ่าฮะ
อืม
ประมาณ
ใช้
อืม
นั้น
gimbal กิมใช้ gimbal น่าจะดีกว่านะถ้าเกิดจะต้องวิ่ง
ใช่ใช่
ผมถามพี่อ้อยนิดนึงครับพอเป็นอย่างเงี้ย workflow มันจะเปลี่ยน
ครับผม
workflow ทำงานมันจะเปลี่ยนดังนั้น พอเอาไปเข้า
ใช
Catalyst Browser แล้วทำนั้น
่
เอ๋อ้อยต้อง export ออกมาอีกทีหนึ่งถูกปะไอเนี้ย
ถูกครับถูก แล้วทีเนี้ยไอ้ตรง Catalyst Browser เนี่ย ตอนแรกด้วยความที่เพิ่งเคยลองใช้โปรแกรมมันเหมือนกัน ทีนี้ ตอน Export เนี่ย มันจะมีให้เลือก Export หลายแบบ ซึ่งวันก่อนได้ลองกับที
อืมฮึ ครับ
เราก็พบกันว่าแบบเฮ้ย
อืม
ถ้า Export ตามที่มันเซตเป็น default มาเนี่ยขนาดไฟล์แม่งเล็กลง
อืม
อ่าฮะ เราก็เห็นที่เขาบอกว่าลองทำสีแล้วสีมันไม่ดีเท่าต้นฉบับ อ่าฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับกำลังจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นอืม
ทีนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ถามอาจารย์วัดด้วยเลยดีกว่าพอดีผมมาดูว่ามัน มีตัว export อีกตัวหนึ่งที่คือปกติเนี่ยเวลามันผมขอเปิดหน้าจอให้ดู
ครับได้ครับ
แชร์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 
ด้วยเลย
ได้ครับพี่เอ๋ยครับ
ได้แชร์ได้
อืม
แชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง
เอาละครับเอาละครับ
แต่ผมมีปัญหาตอน Export นะครับคือมันใช้เวลานานมากเลยอะ อย่างคลิปคลิปหนึ่ง
อ๋อใช่ครับมันคำนวณจริงๆแล้วผมจะบอกว่ามันมีตัวซอฟต์แวร์ที่สูงกว่า
เออ
Catalyst Browser แล้วต้องซื้ออะครับที่จบงานได้เลยอะครับ
อืม
อืม
มันมีซอฟต์แวร์อีกตัวนึงแต่ว่าตัว
อืม
Catalyst Browser เป็นตัวให้ใช้ฟรีแต่ถ้าเกิดซื้อปุ๊บมันจะได้เป็นซอฟต์แวร์สำหรับ
ครับผม
Edit สำหรับทำอะไรทำได้เยอะกว่านี้ ในของ Sony Creative Software อะครับ
อ่ะ
อืม
เพราะ
อันนี้
ผมใช้เวลา25นาทีอะครับหนึ่งคลิปอะ นาน
อืม
อันนี้ผม
มาก
โอ้โฮ
ให้ดูเลยนะเปิดรันให้ดูเลยอันจอฝั่งซ้ายคืออันนี้ผมวิ่งถอยหลังออกมาจากต้นคริสต์มาสถูกป่ะ
อืม
อือฮึๆ
แล้วพอจอขวาเนี่ยจะเป็นจอที่หลังจาก stabilize ผ่านโปรแกรมแล้ว
อืม
เนี่ยเนียนกริบเลย แต่ก็คือเนี่ยจะเห็นว่ามันถูก
ถูกครับ
ดูทางขวานะถูก crop ไป จาก
อืม
อืม
3840เหลือ3441นะฮะ
อืมนิดเดียวดูไม่ออกอืม
ซึ่ง ถ้าเกิด อันเนี้ยถูก crop ไปประมาณ 10% นะฮะอันนี้น่าจะเดินมั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่า
10%
อืม
ผมมีแบบวิ่งได้ไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่ามัน crop เยอะไปเราก็อาจจะไม่ต้องเอามากก็ได้เพราะว่า อันนี้เท่าที่ผมไปอ่านจากของ ในเว็บบอร์ดมาเขาบอกว่าไอ้ตัว Catalyst Browse เนี่ยส่วนใหญ่บางทีมันพอ auto ปุ๊บมันจะ crop ค่อนข้างเยอะซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ต้องการเยอะขนาดนั้น
ใช่
อ่าฮะ
อืม
ทีเนี้ยอันนี้เสร็จแล้วเนาะอันนี้คือ stabilize เสร็จแล้วพอเรากด export ตรงเนี้ย จะเห็นว่ามันจะมีปกติเนี่ยตัวนี้มันจะขึ้นเป็น same as source ก็คือเป็น XAVCS
อ่ะอันนี้
ซึ่ง
drop แน่นอน
ใช่ซึ่งเดิมตัวนี้ผมถ่ายด้วย
1,000,000%
อืม
SI แต่ว่าdefault มันดันขึ้นเป็น S มาให้เฉยๆอ่าฮะ
อืม
ทีนี้ก็เลยวันก่อนมานั่งงมกับทีกันเราก็เลยลองว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นตัว intra มันน่าจะเป็นหมายถึงตัว SI หรือเปล่าอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมก็ไม่รู้
ถูกต้องครับ
ถูกเนาะโอเค
อืม
แล้วก็มันก็จะมีเนี่ยครับมันก็จะมีตัว bitrate ให้เลือกที่เป็น300 480อะไรประมาณเนี้ย
300 ครับ
อ่าฮะ 300เนาะโอเคงั้นแปลว่าเราเลือกถูกละ เพราะวันก่อน
โอ้โฮสอน
ไม่สาม
ลองกันหมดเลย
กันหน้างานเลยสอนกันหน้างาน <laughs>
เดี๋ยวนะ frame rate เท่าไหร่ frame rate เท่าไหร่
frame rate
50ป่ะ
50ใส่มาใส่ 50p
ไม่ถ้า50ต้องยก Data Rate ขึ้นอีกครับ
ก็ต้องเป็น480
480ใช่ใช่ครับแต่ว่า
อืม
ก็ยัง
อือฮึ
drop กว่า Quality เพราะว่า
มัน 500
Quality ของ S3 มันจะได้600
โอ้โฮ
แต่ถ้าจ่ายเป็นเพามันจะ500ถูกไหมครับ
ใช่ถ้าเป็น PAL จะ500ใช่ครับ
500โอเค
อืมอืม
ก็ drop ไปนิดนึงอืม
แต่ทีเนี้ย ประเด็นคือลอง ได้ลองเป็น480เหมือนกันแต่พอลอง480กดว่าไฟล์ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าที่ตัวกล้องถ่ายมาอีกอ่าฮะ
อืม
อื
เท่าที่ลองนะเพราะว่าตัวที่มันใกล้เคียงกับตัวที่กล้องถ่ายมาที่สุดคือตัวอยู่ที่300อ่าฮะแต่ทีนี้ก็
ม
คือเป็นอย่างนี้ครับไอ้นี่ผมเล่าให้ฟังนิดนึงคือ
ครับผม ครับผม
มันใหญ่กว่าเพราะว่า
อือฮึ
คือจริงๆแล้ว concept มัน concept เดียวกันแต่ว่าอันโน้นมันคือ XAVC S I
ครับ
แต่เนี่ยมันคือ XAVC I ซึ่งเป็นไฟล์ที่อยู่ในกล้องตระกูล
อ๋อ
Professional ของ Sony ที่เป็นกล้องใหญ่นั่นแหละครับดังนั้น
อา ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลส่วน XAVC SI เนี่ยผมยังไม่ดูแต่ว่าคำว่า S เนี่ยมันจะเล็กกว่าอยู่แล้วนั้นถึงมันจะมี I มาแต่ว่ามันก็เล็กกว่าครับ
ครับผม
อืม
อาครับ ซึ่งมันไม่มี SI ให้เราเลือกเนาะในตัวของตัวนี้ เท่าที่ผมดู
แต่ในกล้องตระกูล cinema ของ Sony ทั้งหมดที่แบบตั้งแต่ FS7 FX9 หรือว่า
ครับผม
Venice อะไรพวกนี้ที่ถ่ายพวกนี้เขาจะถ่ายเป็น XAVCI ครับ
ครับผม
อืม
โอเค
อืม โอเค เดี๋ยวคั่นระหว่างนิดนึงใครที่มีคำถามนะฮะอยากจะถามอาจารย์วัดหรือว่าอยากจะถามคน
นี่
เนี่ยในกลุ่มนะครับว่ายังไงเนี่ยรบกวนถามได้เลยนะครับถามได้เลยนะครับ
นี่พิ
ครับ
ธีถามมาว่าเจอปัญหาจากการใช้ Catalyst ทำ stabilize แล้วเจอจุดดำๆขีดดำๆกระพริบในส่วนสว่าง
ในส่วนสว่าง
อันนี้เจอบ้างไหมต้องอาจจะต้องถามอาจารย์วัดกับพี่เอกับวี
อย่าง
อืม
อย่างที่บอกยังไม่ได้ลอง ยังไม่ลองขนาดนั้นน่ะที่จะเห็น
อืม อืม
เออ
อืม
อืม
ส่วนผม
อ่ะแล้ววีอ่ะ
ไม่ค่อย
กระพริบ
วี
ได้ใช้ผมยัง
ก็เป็นเรื่อง recompression เป็นเรื่อง compression ครับ
อืมคือผมไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ Catalyst อะครับเพราะว่า
เอาแล้ววีเจออะไรใหม่ อืม
มันเสียเวลา มาทำไฟล์ทีนึงเสียเวลา20นาทีอ่ะผมเลยแบบตัดปัญหาไปทำ
อืม
Stabilize ใน DaVinci เอาง่ายๆอ่ะ ซึ่งมันก็ผ่านแล้วอ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ส่วนตัวที่ชอบตัวนี้มากครับคือ จริงๆพี่อ้อยก็พูดหมดแล้วนะ <laughs> ชอบไฟล์ มากเลย
Copy Paste แล้วกัน
เออ Copy paste
เออ คือโดยส่วนตัวตอนแรกผมใช้ตัว Mark 3 ก่อนถูกไหมคือผมอ่ะก็ประทับใจกับไฟล์
อืม
Mark 3 อยู่แล้วที่เป็นแค่8
ตัวเดียวกัน เออ
บิต
8 บิตเออ
แล้วถ่ายด้วย HLG mode เนี่ยคือชอบมากอยู่แล้ว
อืม
และก่อนหน้านี้อย่างที่คนรู้ว่าผมใช้ Fuji X-T3 มา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะอะไร
เออ
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
คืออะไร
ซึ่งก่อนไม่ฟังก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย ผมทำไฟล์ทั้งสองตัวคู่กันเนี่ยอย่างบางทีเวลาไปถ่ายงานที่ไม่ใช่สต็อกเนี่ยแล้วต้องมาทำสีร่วมกันเนี่ย
อืม อืม
จะรู้สึกเลยว่าเออมันทำยากนะตัวฟูจิ
8 บิต
ไม่
อืม
มัน10 บิตนะฟูจิ10 บิตแต่ว่า
อ๋อ
อืม
ผมกลับ ไม่ชอบเนื้อไฟล์มันอะ คือสีมันดีแต่ผมไม่ชอบเนื้อไฟล์มันผมชอบ Mark 3 มากกว่าน้องที่ทำงานด้วยกันที่ออฟฟิศผมอะก็ชอบตัว Mark 3 เหมือนกันด้วย
อืม
ด้วยที่ถ่ายด้วย HLG อะ พอเอาฟูจิออกไปปุ๊บแล้วเอาตัว S3 มาแทนเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย Mark 3ที่เราว่าดีเนี่ย S3 แม่งดีกว่าอีกอะ
อืม
คือสีถึงแม้ว่าด้วยความที่มันเป็น8บิตกับ10บิตนี่แหละ
อืม
สีของตัว S3 เนี่ยดึงสีง่ายมากแล้วก็สีอิ่มกว่าเยอะมากด้วย เออ ได้ยินไหมครับไม่ได้ยินอีกแล้วเหรอ
ไม่
ชัดเลย
พี่น็อตพูดเอาไมค์ใกล้ปากก็ได้
วีต้องเอา
เอายัด
เอา
วีต้องเอาอันเนี้
ปากเลย
ไมค์ใกล้ปาก
เอายัดปาก
ยมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
สกอตเทปแปะไว้เลย
ยัด ปาก
อมอย่างนี้เลย
เออ
เออ คือผมเลย
เอาสกอตเทปไหมติดไหม
<laughs> ผมเลยรู้สึกว่าพอได้ S3 มามันประทับใจ แล้วก็มันถูกกับ workflow ผมอะคือผมไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆอะเวลาที่ไปออกกองถ่ายเนี่ย แค่เตรียมไฟ เตรียมรางสไลด์ เตรียมขาตั้งก็เหนื่อยแล้วอะ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้
อืม
Mark 3 คู่กับจอ Atomos Ninja 5 ผมยังขาย Atomos ทิ้งเลยอะ เพราะผมรู้สึกว่าการที่มีจอแล้วต้องถือมันรุงรัง
ลุงลังถูกไหม
workflow ผมเสีย ผมก็เลยตัดสินใจขายมันทิ้งไป แล้วพอได้ S3 มาปุ๊บเนี่ย คือมันสำหรับผมนะมันไม่ต้องใช้
จบแล้ว
Atomos ในการเช็คโฟกัส มันสามารถเชื่อใจมันได้เลยอ่ะ อย่างเมื่อวาน
อืม
อืม
ผมเพิ่งไปถ่ายอย่างตอนเช้าที่ไปคุยกับอาจารย์วัดมาใช่ไหมครับ ตอนบ่ายผมก็ไปถ่ายไปลองเลย จะได้มาพูดวันนี้ได้ว่า
จักรยาน
เฮ้ย โฟกัสมันดีจริงหรือเปล่าวะ ก็เลยเป็นเกิดคอนเซปต์ว่า เอ้ย ถ่ายอะไรดีที่แบบแม่งเคลื่อนไหวเร็วๆ แล้วก็ถ่ายยากๆ ก็คงมีจักรยานกับวิ่งนี่แหละที่น่าจะยาก เพราะว่าตัวเราสั่นด้วย แล้วก็ตัว
อืม
ฝั่งของ
แน่เราจะมาถ่ายเต้นด้วยกัน
ตัวแบบก็ต้องเคลื่อนที่ด้วย
จะมาถ่ายเต้นด้วยกัน
เออ เอ้ยคือเอ้ยผมว่ามันน่าจะยาก
ใช่ไหม
ผมก็เลยไปลอง test ดู ปรากฏว่า คือตอนถ่ายเนี่ย ผมเป็นคนปั่น แล้วให้น้องเป็นคนนั่งท้าย แล้วแบบก็ปั่นจักรยานมาด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
คือมันทำงานง่ายมากเลยนะ คือเราแค่ วาง composition ของภาพพอ ที่เหลือเนี่ย ระบบ auto focus เนี่ย แม่งทำงานให้หมดเลยอะ
โอ
อืม
แล้วไม่หลุดเลย
้ย
แล้วที่ถ่ายมาเนี่ย
โอ
จริงจริง
้ย
ผมว่า
จริงจริงเห็นด้วย
95% 95% คือใช้งานได้ อีก 5% อาจจะแบบ ที่มัน
อืม
เราพลาดเองอ่ะ วางตำแหน่งไม่ดีเองมากกว่า คือถ้าเกิดเรื่องของ
อืม
auto focus เนี่ย ผมแบบเป็นโคตรประทับใจเลย แล้วผมถ่ายที่ 100 frame per sec ด้วยนะ
อืม
แล้วมันไม่หลุดเลย100
โอ้
frame per sec ด้วย มีทั้ง 50 แล้วก็ 100 มีข้อมูลนิดนึงเมื่อกี้จะเสริมพี่เอไป
อืม
คือถ้าเกิดเราถ่ายที่ 50 frame per sec อะครับ มันยังจะมีข้อมูลของ
ครับ
gyro เข้ามาอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเราถ่ายที่
อืมอืม
100 frame per sec นะ
ร้อยจะไม่มี
จะไม่มีข้อมูลของ
อืม
gyro เข้ามา อันนี้เป็นข้อมูล ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี่แหละ เพราะว่าเปิดไฟล์ 100 กับ 50 มาเทียบ เฮ้ย ทำไมเราทำ
แต่
stabilize ที่
เท่าที่ผมลองจิ้มดูนะพอเราปรับเป็น S&Q ที่เป็น100เฟรมอ่ะ
100ไม่ได้วะ อือฮึ
เหมือนมันจะบังคับตรงเกี่ยวกับเรื่องการสั่นมันจะเปิดอัตโนมัติขึ้นมาให้เลย
ครับ
เออ
อืม
อืม
ประมาณนั้นนะเออ
อืม
อืม แต่ในนี้ผมบอกผมไม่ได้ใช้
ประมาณนั้น
S&Q นะ ผมใช้โหมดแบบ
อืมอืม
ธรรมดา ที่ถ่าย 100 frame per sec เลยครับ
จริงๆแล้ว วีอาจจะต้องลองใช้ S&Q นะเพราะว่าถ้าโหมดธรรมดาตอนมาทำไฟล์อาจจะต้องมาจัดการนิดแล้วก็ผมยังไม่ได้
ครับ
test เพราะว่าเหมือนกับเรามี Data อยู่300 S&Q มันจะเอามาหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลตอนกล้องตัว
อือฮึ ครับ
S3 เปิดตัวเนี่ย ถ้าเกิดเราถ่ายเป็น S&Q เราจะได้ Data Rate เพิ่มขึ้น แต่ถ้า
อ่า
อืม
เกิดเราถ่ายเป็น100เฟรมอะ data rate แต่ว่าผมก็เข้าใจ concept วีที่คุยกันคือบางทีแค่นี้ก็พอแล้วมันประหยัดไม่ต้องเปลือง
อืม
อืมอืม
เมมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้อย่างเสียอย่างอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
อืม
คือเท่าที่ถ่ายครับ100 frame per sec แล้วเอามาเกรดสีดูเนื้อไฟล์เนี่ยวันนี้ที่ดูคร่าวๆอ่ะ ไม่ใช่ดูคร่าวๆดูแล้วคิดว่า
อืม
โดยส่วนตัวเออค่อนข้างพอใจมากคิดว่าส่งสต็อก ไม่มีปัญหาเลย
อืม
เออคือดีดีคือชอบมากชอบมากจริงๆ
เดี๋ยวนะ 100 frame per sec ที่
ครับ
4K ไหม
ที่ 4K ครับ 4 2
โอเคครับ 4K
4K ครับ
2 10 บิต
โอ้
4K ครับ
โอ้ย
ย
เอ
<laughs>
โอ้
อผม
ย
เออทำ slow ได้แบบว่า ดีมากดีมาก เออประทับใจ
อืม
รู้สึกคุ้มค่าเงินที่เสียไปอยู่
เขาเรียกว่าให้เงินทำงานสิ่งที่
เออ
ถูก
ทีวีทำตอนเขาคุยกันอยู่ว่าเอ้ยเราให้เงินทำงานเราโฟกัสแต่ตอนถ่ายแค่นั้นพอส่วนโฟกัสส่วนอะไรพวกเนี้ยปล่อยให้เงินมันคิดไป
เออ ครับ
อืม
เออ
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาถ่ายอะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฟูจิหรือว่าเป็น
ถูก ให้เงินแก้ปัญหา
Mark 3ธรรมดาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตั้ง manual focus นะผมจะล็อกโฟกัสไว้ก่อนแล้วก็ตั้ง manual focus เอาไว้
อืม
ส่วนใหญ่จะยัง
อืม
คือล็อกจุดโฟกัสสุดท้ายอะเออ
ใช่
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ย workflow เปลี่ยนเลยคือใช้ auto เลยให้มันจัดการเองให้หมดเลยเออ
ถูกถูก
อืมอืม
ปล่อยมันวิ่งเลย
โอเค
เออ
โอเค
ทำไมคุณเงียบกัน
ดี
อ่ะ
นะครับคุณฮิน
โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรแอนเอ้ย
เอ้ยมีเราพอจะขิงได้เนี่ยตัก
อืม
อ่าคิงได้
เพิ่งถามมาว่าโซนี่อ่ะมี waveform เปล่า
โอ้โห
ไม่มี
อ๋อใช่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 
มี waveform เปล่า
อ่าเรามี
เฮ้ยพานามี waveform ด้วยแล้วมีเจ้าเดียวในตลาดด้วย
<laughs>
เออจริงขนาด Black ยังไม่มีเลยคิดดูสิ
เออ อืม
ต้องยอมเขาเรื่องหนึ่งอะครับทุกคนผมว่าต้องยอมเขาอะเรื่องนี้เขามีฮะยอมได้ยอม
แหม
อืม
ไม่เป็นไรผมใช้ histogram ดูได้
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
จริงๆแล้วถ้าถ่ายอะครับล่าสุดผมไปถ่ายงานมาแล้วผมก็พลาดเหมือนกันเพราะว่าผมเอาได้กล้องใหม่มาแล้ว
ครับ
test แล้วไม่คุ้น เปิด Zebra ได้ให้เปิด Zebra นะครับเปิด Zebra มันคือ confirm จริงๆว่า เรา safe อยู่ใน safe zone จริงๆบางที histogram มันจะมีส่วนที่แบบ peak อยู่แต่ว่าอยู่สุดอะแล้วเรามองไม่เห็นบางทีเจอ
อืม
เออ
อื
error ผมก็
ม
อ่าใช่
พลาดเหมือนกัน
ครับครับ
เปิด Zebra ผมเองอะผมจะเปิด
อืม
Zebra 95 เช็คไว้นิดนึงถ้า 95 ขึ้นแสดงมีความเสี่ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออครับผม
แต่ว่า Zebra บางที
อ๋อ
เวลาเปิดใช้ก็อาจจะต้องเปิดใช้คู่กับโหมด View Assist นะเพราะว่า Zebra กับล็อกกับอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นอีกค่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูตรงเนี้ยครับใช้ Zebra น่าจะโอเคกว่า
อืม
ครับ
อืมลืมเปิดซีบ้า
อืมอืม ครับ
ยังไม่เท่ากับลืมกดอัดนะจารย์
<laughs>
ผมก็เป็นเอาตรงๆผมก็เป็นไอ้ลืม
ที่เหลือเกิน
อืม
กดอัด
ที่เหลือเกิน
เออ
อืม
เป็น
Power เนี่ย <chuckles>
เมื่อวาน เมื่อวานผมไปถ่ายจักรยานมาแม่งแบบช็อตอย่างสวยเลย
อ่าฮะ
ลากยาวเลยไอ้น้องที่นั่งข้างหลังผมที่ผมปั่นจักรยานอยู่เฮ้ยพี่ทำไมกล้องมันดับไปวะพอไปดูไอ้เหี้ยมึงลืมกดอัด
กล้องหลับเลยใช่ไหมกล้องหลับเลย
เออคือมันดับไปอ่ะเพราะว่าแบบไม่ได้ทำอะไรกับกล้องอ่ะ
อือฮึ
โอ
เอ้อครับ
ยจบเลยเรามองดูว่าโอ้ยสวยแน่นอนเลยช็อตเนี้ยใช่ไหม <chuckles>
ลืมกดอัดแล้วผมปั่นจักรยานอยู่ไง
นี่จันตักมาแล้วเนี่ย จันตักมาแล้วเนี่ย มาลายจดจด
อาชัดเลย มาลัยสักหยดนะครับ